ไปดูเรื่องเทคโนโลยีกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้แหมเราเป็น Thailand 4.0 นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วก็ต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกันทั้งนั้นนะคะ ซึ่งทางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มีการเปิดแปลงนาอัจฉริยะนะคะ ในการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ควบคุมคุณภาพและรายได้อย่างยั่งยืน ซึ่งทางนี้นะคะก็เป็นการหนุนในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรค่ะ โดยมีการเปิดเผยด้วยนะคะ ว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ยมีการปลูกข้าว 1 ไร่ ใช้ต้นทุนไม่เกิน 3,000 บาทค่ะ โดยคุณประภัสร์ โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านไปเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีแปลงนาอัจฉริยะ ภายใต้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ปี 2564 ที่แปลงเรียนรู้ตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายในการสนับสนุนส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลการผลิต โดยการดำเนินงานโครงการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การทำนาโดยใช้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะให้มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตร การเพิ่มผลผลิตสินค้าเกษตรที่มีประสิทธิภาพ และเกษตรกรสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีการเกษตร สอดคล้องกับการบูรณาการกับทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเกษตรกรค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะ ท่านก็บอกว่าสำหรับปัจจุบันนี้ค่ะ การผลิตทางการเกษตรจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัย สามารถนำมาใช้ในไร่นาได้ผลดี แล้วก็จะส่งผลให้การผลิตในภาพรวมของประเทศมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ดังนั้นในทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มาร่วมกันพัฒนา โดยกรมการข้าวก็มอบหมายให้สถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติทำการศึกษาทดลอง ซึ่งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกข้าวได้ โดยใช้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะพัฒนาเมล็ดพันธุ์ค่ะ พัฒนาขึ้นมาจนได้ชุดเทคโนโลยีที่เหมาะสมและพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ไปสู่เกษตรกร ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ทั้งเกษตรกรนะคะ ที่จะมีการจัดทำแปลงเรียนรู้ด้านข้าว พื้นที่แปลงนากว่า 138 ไร่ค่ะ ซึ่งทั้ง 138 ไร่นี้ก็จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ ใช้เครื่องมือเข้ามา ใช้เทคโนโลยีเข้ามาค่ะ ลดต้นทุนเพิ่มรายได้ ซึ่งจากการศึกษาและการทดลองเทคโนโลยีแปลงนาอัจฉริยะนี้นะคะ ก็พบว่าผลการศึกษาค่ะ ต้นทุนในการปลูกข้าวไม่เกิน 3,000 บาทต่อไร่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่ดีทีเดียวนะคะ เป็นการลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าโครงการนี้จะเป็นต้นแบบและเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ